เราต้องจับตากันด้วยนะคะทิศทางอัตราดอกเบี้ยของโลกไม่ใช่เพียงแค่เฟดนะคะเพราะว่าล่าสุดค่ะในโซนของยูโรโซนนั้นมีการรายงานตัวเลขอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสู่ระดับ สามเปอร์เซ็นต์ สูงสุดในรอบ สิบ ปีเลยนะคะซึ่งประเด็นนี้แหละจะเป็นประเด็นกดดันทำให้การตัดสินใจในการประชุม อี ซี บี หรือว่าธนาคารกลางยุโรปนั้นจะตัดสินใจเกี่ยวกับทิศทางอัตราเงินเฟ้ออย่างไรนะคะในฝากฝั่งของเยอรมนีซึ่งเป็นประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่ของยุโรปก็มีอัตราเงินเฟ้อที่ขยับตัวสูงขึ้นในรอบกว่า สิบสาม ปีนะคะนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปีนี้เนี่ยณปัจจุบันเดือนสิงหาคมนะคะอัตราเงินเฟ้อนั้นพุ่งทะยานขึ้นมาที่ระดับ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันกับฝรั่งเศสและค่ะที่อัตราเงินเฟ้อนั้นแตะระดับสูงสุดในรอบ สาม ปีนะคะดังนั้น เก้า กันยายนก็คือสัปดาห์หน้าจะมีการประชุมของ อี ซี บี ซึ่งอาจจะมีการตัดสินใจพิจารณาเรื่องของการผ่อนคลายนโยบายทางการเงินหรือแม้กระทั่งทิศทางอัตราดอกเบี้ยด้วยซึ่งเป็นประเด็นสำคัญและค่ะต่อสินค้าอย่างทางด้านของทองคำนะคะหลังจากที่พุ่งทะยานในช่วงของเฟดที่นายเจอโรมพาวเวลออกมายืนยันว่าไม่รีบร้อนขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปทดสอบสักระดับประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงของการปรับพักฐานนะคะเช้าวันนี้ลงมายืนอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์และก็ดูเหมือนว่าการปรับพักฐานนั้นยังไม่สิ้นสุดด้วยค่ะส่วนทิศทางของราคาน้ำมันเริ่มมีการกลับคืนมานะคะค่อนข้างแข็งแกร่งเลยทีเดียวเช้าวันนี้เวสเท็กซัสยืนอยู่ที่ หกสิบเก้า ดอลลาร์ในขณะที่เบรนท์ยืนอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง ดอลลาร์ สิบแปด เซนต์ค่ะ